ลูกผัดลับพี่น้อง โอ้โหลูกผัดลับอ้ายุงเด้ออันนี้เด้อ ยุงเด้อ แม่จนแก่สุดให้อันนั้น ทักทายสบายดีกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องสบายดี เบิดสุขุสุคน เข้ามาอีกแล้วพี่น้องกับเพื่อนนี่บ่แล้วบ่ทั่ว เข้ามาอีกแล้ว มาฮ้อนต้นอีกลงมาอนามัยสองเทื่อแล้วยังบ่ได้เข้ามาอยู่อยู่ มาฮ้อนลงก่อน มันมืดก็คือแห้ง เอาออกมากระแจรถนะกระแจเฮือนในรถนะร้อย กระแจเฮือนในกระแจรถนั่น
เราเอาไปแจวมาเลยร้อย
เอาไปให้แม่เดี๋ยวเอ้ย
แปลงได้พร้อมตัดหญ้าพร้อม
โอ้ยจะหน่อยก็แก่แล้วจักอันนั้นมันตัดลงยังวะ
โอ้ยเราหาใต้ก็ตัดแล้วนะไปแม่สิอึดกิน เขาขึ้นไปเลือกกินหมาแก่นพอแห้งพออีหมูอะ บ่ไงกับชายไพ่ค่ะ
นี่ให้ตาหนาวงานนี้
ข้างหลังพู
น้ำมันกับพวกนี้ครับ
เบิ่งได้นะก่อนตัวมันอันนั้นนะ อย่าหมอกไปห้ามอย่าออกไปตรงผ้าลุงได้หาแล่นเข้าไปยังเด้
เดี๋ยวออกมาไหมลูกเดี๋ยว
เออเอาลงรถเอาลงแต่พุ่นแล้วออกมาออกมา ผักปลูกไม้แล้วก็ยา มีหลายต้นอยู่ผู้ต้นผู้ เอออู้แจ้งจังปัง
พักมันออกให้ยังแหละ
วีฮันนี้รับลูกกูนะยุ่งยังวะเอาผ้าอ้อมอีหมดวีฮันนี้
เดี๋ยวผู้วิหาร
สาวไผ่เสืออันชายไผ่ก็เพราะชายไผ่ สิบ่เอาลงแนวได้ อ้าวก็ใจเฮือนในโหลดก็ใจโหลด เว้นอีกแล้ว
เอาเนี่ยเอา
ไผเอาไปกะเจเฮือนมันอยู่ในกะเจรถใหญ่นี่
นี่ดอกเดียวนี่
ร้านนั้นแล้ว
เป็นอะไรลูก ตื่นแหละ โอ้ยุงไรอีหยังลูก มันบอกแกมันบอกแก ไม่ฮักหาแหละไปสู่เอ๋ยเด้อ เป็นไงพี่น้องกล้องมัวบ่ หึ เออเห็นบ่ขอบเก่ามันอยู่ตีนเจ้าผีข้าวพันน่ะอยู่ลุ่มค่ะ อืม
ที่หน้ามันก็บ่เป็นแล้วนี่นะ
ผาดสายไฟหน่อยหนึ่ง รถมากะหลีเอาก่อนเด้อ เออเขาจะงูกับ เออพัดลงเบิดเบื้องนี่ อืมฮึ ยังสอกซอยในทางล่างนะเอาลงเลยกว่า แปลงได้พร้อมเห็นบ่น้ำมันล้นออกในหันนะ เพิ่นอยากเข้ามาอยู่บ้าน เข้ามาเลย อยากย่างไปหันไปหนี อยากย่างไปลิ้นน้ำหมูน้ำคู่ว่าซั่น หากแต่ว่าตอนนั้นถ้าพ่อกับลูกก็ดำหน้าบ่ทันแล้ว บัดนี้ยังกะหีบ จ้าง มันอีกเร่งรีบ อีกเพื่อเพิ่นพี่น้อง มันกันแล้ว บัดนี้เขามากับถ้าพ่อก็สิได้เที่ยวออกไปน้ำหมูน้ำมัดแล้วอีก ถ้าแม่เราก็คิดฮอดลูกอยู่หน้าผู้ใดเราก็บ่อยากเข้ามาอยู่ปานใด ยามนี้ยามหน้าเนาะคันยามแรกยังว่า ฮะ
คนบ่ป้าเธอได้งานหลาย
ลูกแก่ลงหลุมผู้แหละ
ปะเนาะเขาแก่
แก่ลงหวย
หนูเจ๊เอา
แก่ลงไว้อันป้าย่างผมไปให้ดอกแคมหวยผู้
เจ๊
แก่ยังลูกมันอ่อนเบิ่งแม่หามาแก่แก่ให้เบิ่ง
จุ๊บนะเจ๊ ต้นไม้ ต้นไม้เดียว ต้นไม้วะ ต้นไม้
เมียนอ่ะแล้วเนาะลูกเอ้ยเดี๋ยวเจ็บได้ปวดนะลูกตกใจเด้ผลเอาเลยพาน้องออกมาลูกมาว่ายันเดี๋ยวเจ็บได้ปวดนะ
มันบ่แก้ครับ
มันบอกแก่ลูกมันบอกแก่เดจงไว้กินอยู่ผู้ งาเบื้องนั่นน่ะเราอยากให้เอาลงได้นะมันเสียลงบ่ได้นะ เบื้องเฮือนอีหลานะ เอาลงบ่ได้แล้วก็ยา เมียนตัวนี้ให้มันแล้ว บ่ได้แล้วง่ายได้นี่เด็กดื่นบ่ได้ออกมานี่ มาพี่ลูกมาพี่นี่นะพ่อพี่มาไว้ พี่นะพ่อพี่มันแก่มาไว้แม่เสียหายกินนี่มาไว้ ป้าใบมังยม สุ่มมันมันสิตัดได้บ่สุ่มอันใหญ่ๆแบบนี้ก็สุ่ม หึ
ตัดบ่ได้แล้ว
ตัดบ่ได้ก็ตัดแต่ตัวน้อยมันตัวมันตัดได้มันสิแพ้จัก
ทำนี่นะตัดได้สำหรับสายอยู่
เออเออตัดได้ก็ตัด เฮ้ยจะบ่ขุดเอากกล้วยเลยบ่ เอา เอาลุงแล้วยังมาปลูกต้นแดดๆ เด้บางหยาน้อยหนึ่งในค่ะอันก็มาตัดออก ได้ยินข่าวว่าน้องนายเฮ็ดแม่ปากแตกสั่งเขาลงไปแหละเออสุ่มมันเป็นยังคือได้แล้ว ได้นะ
เขากินเนี้ย
ฮะ
เขากินเนี้ย
เลดอะไร
ดีมันติดมันบ่มุน
เปลี่ยนใหม่บ่
บ่ มุนเอาก็ได้
เออ ไปไปเบิ่งหญ้าข้างหลัง แต่จอยฮ้อนอันนั้นแล้วก็
ข้างในน่ะใช่มันคลายไหม
กอกของน้ำนะ อะไร ไผเสร็จให้แล้ว ป้าอีหยังอันนี้หมากคูณไผมาทับหมากคูณเสยนี่นี่บ่ โอ้ยสูอุดบ่อนทับบ่นอกูมาอนามัยปัดแล้วเบิดเลย ห่วย ต้นหมากคูณกูก็มีให้พอแห้งยังมาทับจะเฮือนกูอยู่พยศและได้ เบิ่งดู มาสุก่อนนะอนามัยแล้วเลยอันนี้ก็จักอยู่สิได้เพอมาทับหมากคูณใส่ ยาว ไผมาทับมาคูณใส่ในเฮือนนี่ ล่างออกเบิดพอแห้งเลย ป้านว่าอึดบ่อนทับ
อืมเขาอีเลิศ
ผักอีเลิศบ่เอาได้ผักอีเลิศบ่ตัดได้ หรือว่าตัดให้มันขึ้นใหม่บ่
บ่บ่ตัดเลย
บ่ตัดก็ย่าผักอีเลิศนะไปตัดวางผู้โลด กันกัน โอ้กูสิมาเก็บมาคูนอีเสือเนาะ ป้าไม่พลอยมาปัดมากวดกันเนาะพี่น้องเจ้าหน่อยปัด คำมืดปัดสิได้ออกมือ เป็นเวรคักบัดนี้ เอามาคูนให้อันเป็นเหยื่อปลาแล้วปัดยังมาทับเฮือนเจ้าอยู่ ฮะ
นั่นน่ะดอกน้ามาบ่
ยังบ่ทันข่าวเข้ามานะมาเฮือนให้เพิ่นมาแต่ไส
เออเราเป็นเลยแล้ว
อีแม่บ่เออฮะก็มาแต่หาหมอกับพังเบิ่งกินยาอีกก่อน
น้านี่มากินบ่นี่
เออกะกินแล้วค่ะมันแก่ละอัน แล้วเพิ่นจะห้ามมาอยู่บ้านบ่
มาฟังเทศน์บ่
เออ ผู้อันนั้นดอกอัน อ้ายอีพ่อดอกเพิ่นเสียเข้ามาแล้วพาเพิ่นเข้ามา
เอออันนี้อันนี้หาอีหมอมแล้วว่าวันยาแล้วก็ไปหาหมออยู่ล่ะ
เออ
ทางที่ไล่น่ะไม่ได้ออกว่ะ
อ้ายมาใช่นะ
เออ
อ้ายมาใช่
โอ้ยอ้ายอีพ่อผู้ซื้อเหลื่อมเพิ่นไปแต่สามสิบสี่สิบปีผู้เด้ตั้งแต่ข้าวปุ่น
ก็เดี๋ยวว่าห้ามจะถามว่าจะเดี๋ยวพวกเขาคุก
บ่คนละคนผู้นั่นนะผู้นี่นั่นไปไทยแต่ยังน้อยๆพูนแต่แต่เฮาพรเกิดพูนเออ
แล้วเราไปอยู่ไสนะ
แต่กี้เนี่ยเราก็ไปทำงานอยู่ไทย
เออแล้วบ้านนี้ก็
ตัดไปแล้วพี่น้อง ป้าใบหมักยม มาไหมลูกมาแม่อย่าไปใกล้บ้าวเด้อ เอออย่าพาอย่าพารถยังมา อย่าพาอย่าพาเจ้าน้อยให้บ้าวปิดจักก่อนบ่อยากไปใกล้นะ อย่าพาไปใกล้บ้าวลูก โอ้ยคายได้ลูกหยารถบรินุ่งเสื้อแขนยาว อย่าไปใกล้ลูกอย่ามันปิดเขาตานะมันโดนมาไกลเสียได้หะนะ บ่าวมีแว่นตาได้หะได้ สีสีดยุงป้าไว้สีดยุงแล้วก็อัดป้าไว้อีก โดยโดยโดย เออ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 โดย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  แม่ก็จักเออจักโดย บัดลงมันก็เออบัดจือมันก็โดยได้เหย เสียวแท้เขาก็ให้นะ โอ้ย ก็ย่ามัน ที่ล่มไปเมื่อกี้นี่ก็คืออัน ในดองพี่น้อง ไผเกาะ อันแม่เฒ่าโบแม่เฒ่าอ้าย อ้ายผู้ที่สองของ ก้อนแล้วก็โบโบแล้วก็โตโตแล้วก็จังโน่เนาะ แม่เฒ่าเพิ่นมาแต่ บ้านดองเพิ่นบ้านนาบ่อ บ่ได้ร้านเนาะสุ่มตันนะเดียวหนึ่งเนาะ ป้ามันตายเองเพิ่นแล้วบัดนี้ ซีด อืม เออก็อย่าโอ้ยอย่าไปตัดได้บนาดนะมันเป็นยา